สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะแอดมินกะอยู่ในช่วงต้น week นะคะเนาะในช่วงต้น week นะคะมื้อนี้แอดมินกับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขกับคุณป้าชุดขาวนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นไปนั่งขอกับคุณยายพระภูมิเจ้าที่ปรากฏว่าเพิ่นบอกถึกนะคะ บอกถึกเต็มๆเลยก็คือ 08 นะคะท่านผู้ชม 08 นะคะวันนี้นะคะมินก็ได้มีโอกาสนะคะก็เลยสิพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามกับคุณป้าชุดขาวเพิ่นอีกเทื่อนึงบ่แน่ได้งวดนี้อาจจะได้3โตวก็ได้นะคะท่านผู้ชม3โตวอาจจะ3โตวทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็สิไปติดตามโตวเลขกับคุณป้าชุดขาวพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลยนะคะแอดมินกับ หลังจากนี้ไปนะคะท่านผู้ชมแอดมินกะสิบ่เว้าหลายนะคะก็สิพยายามเว้าให้น้อยลง เพราะว่ากะจะมีเสียงของทางช่องอื่นๆบ่ว่าจะเป็นสตาร์ชาแนลหรือว่าเจนี่ชาแนลหรือว่าน้องใหม่ไฟแรงนะคะแอดมินก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะตุกตุกชาแนลเนาะเพิ่นก็จะเว้าแทรกมานะคะ เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะพยายามบ่เว้านะคะ เดี๋ยวจะรบกวนสมาธิท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
เออมาขอก็ได้
โอ้มื้อนี้พวงมาลัยพร้อมมื้อยายวี
นี่ มีพวงมาลัยพร้อม
ครับมีพวงมาลัยมาให้พร้อมเนาะครับ
โอ้ยบาทนี้ คือจะมาเห็นนั่นเลขศูนย์เมืองเกิ่งอยู่ได้บาทนี่
อ้าว
มา04ได้บาทนี่
ฮะ
04
เห็นอยู่ไสคือสิเห็นไวแท้
นี่ นี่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 
แป้งยังรูปไปแต่เก่าบ่นี่
บอ นี่เห็นเลยนี่ นี่นี่เลขศูนย์นี่เลขสี่นี่ เห็นบ่
เดี๋ยวพอเที่ยงพาส่องเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ว่าวีว่าเห็นเป็น04ว่ากันนะท่านผู้ชม ว่ามันก็เป็นสถานที่ที่คับแคบนะครับอยู่ตรงจุดนี้เนาะ มันเข้าไปก็ลำบากครับผมต้องอยู่ห่างๆเออ เห็นเลข4อยู่
เห็นบ่
ว่าวีเห็นเป็นตัวใดก็
เห็นอยู่บ่ เห็น04
เห็น04
แมน
โอ้แนมอยู่ไกลยังเห็นเลยเนาะ
บ่ทันลูบแป้งเลยนี่ เพิ่นให้เลยนั่น
ขึ้นมาเลยแม่นบ่
แมน เมืองเกิ่งเลยนั่น
ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม04มีแต่2ตัวบ่วีบ่มี3ตัวบ่
เห็นสองตัว
โอ้เห็น2ตัว
ลูบแป้งมาเทียบเพิ่นให้สามตัว เห็นบ่
เห็นอยู่ได้อยู่พี่ก็เห็นอยู่
เห็นเมืองเกิ่งเลยนะ
ป้าวีเพิ่นขอจุดธูปขอแล้วปรากฏว่าขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ขึ้น04คือกันกับจังหวัดที่ผ่านมาครับที่ป้าวีเพิ่น จุดธูปขอแล้วเพิ่นก็ เห็นเลยครับเป็น08เนาะงวดที่ผ่านมา08ตั้งแต่ยังบ่ได้ทาแป้งครับผม อันนี้กันท่านผู้ชมทุกท่าน เบิ่งด้วยสายตาตัวเองเด้อครับป้าวีว่าเห็น04เด้อครับงวดนี้พอเที่ยงจะบ่ขอแย่งเพราะว่าพอเที่ยงนี่บ่แม่นแห้ง เลขป้าวีถือแล้วยังไปว่าตัวใหม่อยู่เนาะ
ก็แม่น
<laughs> เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
แม่นคนละแบบกันนะจ๊ะ ไหนคะคุณแม่วี
เนี่ยเบิ่งจังหนึ่งแบบคือจัง เบิ่งจังหนึ่งแบบคือจังเลขหนึ่ง คือจัง11นี่นะ
11
แม่น
ไหนอยู่ตรงไหน11
นี่ นี่ เฮี้ยงกันลองซองเลยนี่ เห็นบ่
ใส่สี่ไหมสี่ไหม
นี่
เอาไม่สี่นะแม่
นี่ ตัวนี้ตัวนี้นี่
อ๋อเห็นเป็น11
แม่น เห็นเป็น11เห็นบ่ มาเบิ่งใกล้ๆเอาผู้ตาดีมาเบิ่งใกล้ๆบาดนี้
ค่ะท่านผู้ชมแม่วีจะพา ไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ อยู่ตรง
นี่
ใช่คะไอ้แม่วีเห็นอยู่ไสคะ
มันสิเป็นเลขศูนย์นี่สิเป็นเลขสี่นี่เลขหนึ่งนี่
อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ล่ะนี่
ไอ้
041
แม่น
041
ชี้ให้เบิ่งใหม่ได้บ่
คุณแม่วีหาไม้ชี้ให้เบิ่งหน่อย
นี่
เออหาใหม่สี่เนี่ย
ค่ะ
นี่
041ก็ได้
นี่เลขศูนย์นี่เลขสี่นี่เลขหนึ่งนี่
โอ้ รูปแป้งแล้วจะเห็นเป็น041
แม่น
แต่ว่ามองหันเห็นเป็นตัวใดนะสอง
04
ตอนแรกเห็นเป็น04
ตัว
ตอนนี้พอเที่ยงก็ยังเข้าไปเบิ่งบ่ได้เนาะครับมันเหลือให้แอดมินไอกับ
บัดนี้
นี่
พอ
เจนซี่
นี่เลข
ไอ้
เจนนี่ชาแน
หนึ่งนี่
คุณแม่วีเพิ่นทา
ลเพิ่นส่องเบิ่ง
นี่
แป้งแล้วเพิ่นก็เห็นเป็น 041
ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ นี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งเฮี้ยงกันนี่เห็นบ่
ก็คือก่อนทาแป้งเห็นเป็น04
แม่น
แม่น
ทาแป้งแล้วเห็นเป็น
ทาแป้งแล้วเห็นเป็น
11กับ
041เลขสามตัว
041
041เห็น
แต่ว่าเลขสองตัวน่ะ11
โอ้โอ้ได้ทั้งสองทั้งสามตัวนี่หว่า
นะคะท่านผู้ชม ลองนำไปพิจารณาดูนะคะเลข2ตัวนะคะ11แล้วก็ 041นะคะ
11
เห็นบ่
เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวใด จะเห็นเป็นคือคุณแม่วีเพิ่นเห็นบ่ คุณแม่วีเพิ่นก็จะเห็น3ตัวเป็น041ค่ะ2ตัวก็จะเป็น11
เอาปะบี้สี่เบิ่งไม้เนี่ยเอาไม้ไปสี่เบิ่งไม้เนี่ยอยู่ตรงจุดใด
นี่เลขสามตัวเลขสามตัวนี่เลขศูนย์นี่ นี่เลขสี่ นี่เลขหนึ่ง นี่แหละก็ มันหนึ่ง หนึ่งนี่
11จะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ
11จะอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม041อยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบน
<coughs> มันก็แม่นอยู่แหละ <coughs> เพราะเลข3ตัวมันก็ต้องอยู่บน
สามตัวมันก็อยู่บนเนาะสองตัวก็อยู่ข้างล่างนั่นนะคะ
แม่น
เห็นบ่ มุเจ้าเห็นบ่
กะ พอเที่ยงกันเนี่ยบ่ค่อยเห็นครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงตาบ่ค่อยดีนะแต่ว่าปะวีว่าเป็น4 โอ041 กับ11 กันแล้วเอาตามที่ปะวีเพิ่นเห็นครับผมว่างวดที่ผ่านมาปะวีเพิ่นก็เห็น0808ทั้งตอนท่าแป้งและกับบ้านท่าแป้งก็ปรากฏว่าออก08ดีๆครับท่านผู้ชม
041กับ 11
ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็จะบ่ขอคัดครับผม คันปะวีว่าเห็นเป็น041ก็ต้องเอา041กับ11เนาะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมท่านใดเห็นแตกต่างกับปะวีก็ ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมา คุยมาบอกคนอื่นในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อว่าจะได้มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะแต่ว่าปะวีบอกเห็นเป็น041 และ11ครับผม
041
เบิ่งไปนำกันครับท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกัน
แอดมินไอเห็นเป็นตัวใดแอดมินไอ
มันไออยู่ไกลก็มูเห็นบ่
บ่ได้แนมเลยเอาเลขตามเพิ่นเลย
เอาเลขตามแม่วีได้แม่นบ่
แอดมินไอนี่เอาเลขของแม่วีเลย
แม่นนะคะ เอาตามที่เพิ่นเห็นเลยนะคะ เพราะว่าในงวดที่แล้วนะคะ เพิ่นก็ถือเป็นท่านหนึ่งนะคะ ที่แนมเห็นก่อนหมู่แล้วก็
เพิ่นมองเห็นก่อนหมู่เนาะ แล้วก็บอกตัวที่มันถือ
แม่นนะคะ แล้วก็เข้าอีหลีนะคะ ก็คือ8008นะคะงวดนี้นะคะก็เพิ่นว่า11กับ041นะคะมินก็ว่าตามนั้นเลยนะคะ แต่ว่า
แต่ท่านผู้ชมเห็นแตกต่างกะลองเขียนคอมเมนต์เนาะ
แต่ว่าก็จะส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะคะ
คอมเมนต์มาใต้คลิปเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็แบ่งปันกันเพื่อก็ต่างคนต่าง
ต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างได้
ค่ะต่างคนก็
เพราะว่าบุญวาสนาคน
เพราะว่าบุญวาสนาคนก็บ่แม่นค่ะ
บ่ซ้ำกันเด้
เบิ่งบ่คือกัน
เบิ่งบ่คือกันผู้ลางคนก็เห็นเป็นตัวหนึ่งผู้อันนี้ก็เห็นเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
บุ บุเจ้าเห็นตัวใด
ก็
ก็เห็นแต่เลข2
<laughs> จักสิว่าเห็นตัวใดแอดมินเจนก็ บ่เห็นเลย
แนมบ่เห็นคือกันจ้ะ
<laughs> แอดมินเจนนี่บ่เห็นแอดมินเจนนี่ก็ ว่าตามคุณแม่วีเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
ให้เบิ่งเลขสามตัวกะแอดมิน ตุกตุกกะ เห็นเบิ่งเป็น041อยู่เด้จ้ะ
เห็นคือกันอยู่บ่
เห็นคือกันอยู่จ้ะ 041ตัวแป้งนั่นล่ะหลายๆนานๆล่ะจ้ะตัวที่แม่วีเพิ่น
นี่
ชี้ให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ
โอ้เห็นคือกันอยู่เป็น041คือกัน
แม่นจ้ะเห็น
โอ
เออ
อยู่
้
คนชิงลูกบาทนี่ ว่าสิให้ศาลเพิ่นนั่น
บ่
ให้มันได้เลขตรงต่อตรงตรงนั่น สิให้โลดศาลนั่น บางแน่เว้าแล้วก็คนชิงลูกบาทนี่
เนาะ
ยืนอยู่พี่ก็เห็น401นั่น
041
แม่น041เห็นชัดเลยน่ะ
เอาพอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่างที่ปวีเพิ่นเห็นล่ะครับพอเที่ยงก็บอกตามตรงว่าพอเที่ยงบ่ค่อยแนมบ่ค่อยเห็นครับปวีบอกว่าเห็น ที่แรกเห็นเป็น04ตอนยังพระท่าแป้งครับผมพ่อท่าแป้งแล้วเห็นเป็น041แล้วก็เลขล่างเห็น11ครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขในค่ำคืนนี้ในสถานที่นี้นะคะ ที่เอมินได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามกับคุณป้าชุดขาวนะคะ มาขอตัวเลขนำคุณยายพระพุ่มเจ้าทีนะคะเพิ่นเป็นคุณยายนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขนะคะก็คือ11 11แล้วก็041นะคะท่านผู้ชมเนาะในตอนแรกนะคะคุณป้าชุดขาวที่เพิ่นก่อนจะทาแป้งเพิ่นเห็นเป็น0440นะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วทีนี้พอหลังทาแป้งมาเพิ่นก็เห็นเป็น11กับ041ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มินหามาให้นะคะก็เพื่อเป็นแนวทางประจำงวดที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่มักนะคะแอมมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนล ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ